ตอนป่วนซานตาคลอสขอรับ
ลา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 เงี้ย
ฮะ
อ๋อ
อะไรอะใส่เสื้อสีแดงแป๊ดเลย
ไม่รู้จักเหรอ นั่นน่ะซานตาคลอสแกเล่า เขาจะมาแจกของขวัญให้กับเด็กดีทุกปีเลยล่ะ
ฮะ
จริงเหรอจริงเหรอ
โอ้ยนี่ไปขอเลยไปขอเลย
ขอของขวัญหน่อยนะครับผมเป็นเด็กดีครับขอหน่อย
เอออย่างงั้นเลยอย่างงั้นเลยให้พ่อกับแม่ของหนูมาซื้อของขวัญร้านนี้สิจ๊ะ
ไม่ซื้อได้ไงตังค์ไม่มี
เออ
แปลกจังของขวัญนี่ต้องซื้อเหรอเนี่ย
อ้าวเออ เออ
ซานตาคลอสนะ จะเอาของขวัญใส่ในถุงเท้าที่เราเตรียมเอาไว้
ในใจอย่างเราอะไม่เคยสวมถุงเท้าหรอกครับใช้ทาบิแทนไม่ได้เหรอ
ทาบิก็น่าจะได้นะ เพราะว่าเป็นถุงเท้าแบบญี่ปุ่นนี่นะ
ดีละงั้นก็เตรียมทำทาบิเอาไว้ได้เลยนะครับเฮ้ยชิจิมารุ
นี่ได้เลยบักบักบัก อย่ารอช้าต้องรีบต้องรีบบักบักบักมาแล้วมาแล้วนี่ไง
เออ
นี่เอาของขวัญกล่องใหญ่เลยนะหาถุงเท้ามาให้แล้ว
โอ้โห ถุงผ้าเนี่ยนะ
แล้วจ้าข้าวเย็นเสร็จแล้วอ้าวทำอะไรกันจ้ะเนี่ย
ที่ใส่ของขวัญที่จะได้จากซานตาคลอสครับ
ใช่แล้วครับ
แหม่ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะต่อให้ใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้าลูกนะ
ทำไมรู้ล่ะครับ
อ๋อทำไมงั้นเหรอคือซานตาคลอสน่ะนะ
แม่ครับ
เอ๊ะ หืม
ซานตาคลอสจะมายังไงเหรอครับ
เขาจะนั่งรถลากเลื่อนที่ลากด้วยกวางมาน่ะ
แล้วก็ปีนลงปล่องไฟแล้วก็เข้าบ้านเราจ้ะ
แล้วดีใจเด็กแบบผมล่ะครับ
นินจาไม่ใช่ปัญหาขอรับ
เอ๊ะ
ขอแค่เป็นเด็กดีก็พอแล้วขอรับ
แต่ว่าบ้านเราไม่มีปล่องไฟนี่นา ชิจิมารุทำปล่องไฟกันเถอะนะ
ไม่เป็นไรขอรับคงจะเข้าทางอื่นที่ไม่ใช่ปล่องไฟได้นะขอรับ
จริงเหรอเฮ้ยดีจังเลยนะ
เฮ้ยหนาวนะชินจังปิดหน้าต่างเถอะ
ไม่ได้หรอกพวกเราจะต้องคอยดูซานตาคลอสไม่ให้เข้าผิดบ้านน่ะ
โอ้ยให้ตายสิ ที่จริงแล้วซานตาคลอสไม่มีหรอก
ที่พูดแบบนั้นน่ะตั้งใจจะเอาของขวัญคนเดียวมาละสิ
นั่นดิ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ขอนอนก่อนแล้วล่ะ
ฮะ ชิจิมารุตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอว้ายบักบักบักนี่
เราจะได้เห็นซานตาคลอสตัวจริงแล้ว
บักบักบักนี่
ชิน
เอ๊ะ ว้าอู้เจ้าโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้ละ
นี่บักบักตอนนี้เลย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้ย
ท่านพ่อเองเหรอเนี่ยถูกซานตาคลอสเล่นงานแล้วสิเนี่ยนะหยุดนะ
โอ้ย
เฮ้ยบักบัก
โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจ็บจริงๆเลยนะเนี่ย
ชินโซนี่สร้างเรื่องให้จริงๆนะขอรับ
บอกไปตรงๆดีไหมจ๊ะว่าที่จริงแล้วซานตาคลอสไม่มีตัวตนนะจ๊ะ
สายไปแล้วล่ะครับ ตอนนี้พวกนั้นน่ะตั้งใจจะจับซานตาคลอสให้ได้ลูกเดียวเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ฝากบอกชินจังหน่อยละกันนะจ๊ะว่าซานตาคลอสน่าเป็นคนบอบบางแบบคุณพ่อ อย่าลงไม้ลงมือรุนแรงนักฝากด้วยนะจ๊ะเคนจัง
ว่าแต่นะ ดูเหมือนจะไม่ใช่ความฝันนั่นเนี่ยโอ้ยเจ็บอยู่เลยโอ้ย
ท่านพ่อข้าน้อยจะลงมือเองขอรับ
ฮะ
เชื่อมือได้เลยขอรับ เน้นๆ
คราวนี้จะต้องจำให้ได้ จะขอของขวัญปีหน้ากับของขวัญปีถัดไปล่วงหน้าเลยล่ะ ถ้าใจดีจริงๆแล้วก็ต้องให้ได้ตามที่ขอแน่เลยเนอะ
จะขอของขวัญล่วงหน้า30 ปีเลยล่ะนะบัก
เฮ้ยแกนี่โลภมากจริงๆเลย เดี๋ยวซานตาคลอสก็เกลียดเอาล่วงหน้าชิชิมารุ
นี่ล้อเล่นเฉยๆอ่ะไอ้บัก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 เนี่ยบักบักบักเฮ้ยบัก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 ดูดิดูดิเฮ้ย
ฮะ ฮะ
บักบักบัก บัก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 เมื่อกี้เห็นอะบักบักบักอยู่ตรงหน้าต่างอะบักบักเห็นจริงนะบักบัก
ฮะ ฮะ
หนวกหูจริงๆเลย ถ้าหากว่าไม่หลับซานตาคลอสก็ไม่มาแล้วนะรีบไปนอนซะไป
งั้นเหรอ ชิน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  ชินชินชิน ฮะ มาแล้วนี่ หยุดนะไม่ให้หนีหรอก
จับเลยจับเลยนี่นะนี่นะนี่จับไว้จับไว้นี่เนี่ยนี่อย่าให้หนีอย่าให้หนีจับไว้จับไว้นี่นะนี่นะ
จับเลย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  จับเลยจับเลย เดี๋ยวได้โปรดเถอะนะครับขอของขวัญผมเยอะๆนะครับผมเป็นเด็กดีทุกวันเลย
นี่เอามาเอามา
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่นะ
นะครับนะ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 
เอามา
คุณลุงซานตาคลอสครับข้างนอกหนาวนะครับมาดื่มชาร้อนๆกันเถอะนะครับมาแล้วมาแล้ว
แถมขนมให้ด้วยนะ
ฮะซานตาคลอสตัวจริงเหรอ ฮะ
เอาแล้วก่อนสิคุณลุงครับ
ฮะ
จะไปไหนแล้วเถอะเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ชิชิมารุไปจับมาไว้แล้ว
หลุดไปได้ ได้เลยบักบักบัก นี่จะไปไหนงับไปเลยอย่าโอ้ย
อ๋อนี่อะไรอ่ะดูคุ้นๆตาจังเลยเนาะ
เอ๊ะ
ไม่ชิกวะงับงับโอ้ยชิกวะหกปอดงับ
เฮ้ยโอ้ยปืนเลเซอร์ที่อยากได้อยู่เลย
เอ๊ะดาวกระจายนี่ทำมาจากไม้อย่างดีเลย เอ๊ะหรือว่าซานตาคลอสจะเป็นนินจาเหมือนกันเนาะ
จะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า
เน้นๆ
ท่านพี่ครับพลาดไปนิดเดียวเองผมเกือบจับซานตาคลอสได้แล้วนะครับผมสู้เต็มที่เลยนะครับซานตาคลอสกลัวจะหนีไปเลยล่ะครับท่านพี่
เอ๊ะ
ผมพูดจริงๆนะครับนี่ครับเดี๋ยวนี้สิครับหลักฐานฮะ
เอ้ย
ว้ายไอ้ก้นขาด
หรอ
อ๋อซานตาคลอสคือท่านพี่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดนะอย่า
ในกระดาษมีชื่อหลายอย่างที่อยากได้นะครับท่านพี่
เตรียมไว้ปีหน้าเลยนะ
น่าจะบอกตั้งนานแล้วนะครับว่าท่านพี่เป็นซานตาคลอสอะฮะ
เน้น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  เน้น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  เป็นซานตาคลอสลำบากจังเลยขอรับเน้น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 